สิบมารยาทดีของคนที่อยู่เป็น นี่คือการวางตัวที่ดีของคนที่อยู่เป็นเขาชอบใช้กัน อย่างแรกเลยนะครับ เขาจะเข้าใจว่ามีคนอยู่สองประเภทที่คุ้มค่ากับการน่าเชื่อถือ นั่นคือคนที่ไม่เคยยืมเงินใคร และคนที่ยืมเงินแล้วคืนตรงตามเวลา สองครับ อย่าไปทำตัวสนิทกับใครเร็วเกินไป อย่าไปคิดว่าคุยถูกคอแล้วนั่นจะคือมิตรแท้ เพราะเพิ่งรู้จักกันเขายังไม่ออกไลน์ให้เราเห็นหรอกสามครับ เมื่อได้รับข้อความอย่าอ่านแต่ไม่ตอบ เพราะแม้ว่าเราไม่อยากจะพูดคุยด้วยก็ตาม แต่ถ้าเปิดอ่านแล้วเนี่ยส่งสติกเกอร์หรืออีโมจิอะไรไปบ้างก็ดี เพราะการไม่ตอบข้อความมันไม่ใช่การที่เราถือไพ่เหนือกว่านะทำแบบนี้บ่อยๆนะครับ สักวันมันอาจจะไม่มีใครอยากจะคุยกับเราด้วยเลย สี่ครับ เวลาทำผิดอย่าไปค่อยๆหาข้อแก้ตัว แถจนสีข้างถลอก ผิดก็คือผิดยอมรับผิดแบบแมนๆเขาก็ให้อภัยกันได้ง่าย ไม่ใช่ผิดแล้วมาฟาดงวงฟาดงาใส่คนอื่น แบบนี้มันน่าหมั่นไส้ห้าครับ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนแล้วนอนในห้องเดียวกัน ถ้าใครสักคนใดคนหนึ่งในห้องเขานอนหลับไป เขาจะรู้จักหยุดพูดคุยหรือหัวเราะเสียงดัง ถ้ามีเรื่องคุยกันเขาก็จะออกจากห้องพักไปคุยกันข้างนอกหกครับ สิ่งที่ไม่ควรพูดต่อหน้าคนอื่น ก็ไม่ควรไปพูดลับหลังคนอื่นเหมือนกัน สิ่งไหนที่เราไม่ชอบให้คนอื่นทำสิ่งนั้นเราก็อย่าไปทำกับคนอื่น ใจเขาใจเราเป็นสิ่งที่ควรจะต้องนึกถึงนะครับเจ็ดเมื่อโมโห อย่าเอ่ยคำพูดที่ไม่ดีใส่ฝ่ายตรงข้าม เพราะเมื่อสงครามสงบหรือเรื่องมันจบไปแล้ว แต่บาดแผลในใจมันลบไม่ได้เลยแปดครับ ให้เกียรติพนักงานบริการที่เราไปใช้บริการเขาอยู่เสมอ ถ้าเราอยากได้บริการที่ดีจากเขา เขาก็อยากจะเจอลูกค้านิสัยดีเช่นกันเก้าครับ ใช้คำว่าขอบคุณนะ แทนคำว่าขอบคุณ ถึงสองคำนี้มันจะต่างกันแค่คำเดียว แต่กับคนฟังเขาจะรู้สึกถึงความแตกต่างได้มากมายสิบต่อให้ใครยินดีเขาให้เรายืมโทรศัพท์ แต่ใช้แล้วจงรีบส่งคืน ถ้าใครเปิดรูปในโทรศัพท์ให้เราดู ดูรูปเสร็จแล้วก็ส่งคืน อย่าไปเสียมารยาทเลื่อนดูรูปอื่นๆของเขานะครับ เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว นี่คือสิบมารยาทของคนที่อยู่ในสังคมนี้เป็นครับ
วันไหนที่รู้สึกแย่ ต้องแก้ด้วยวิธีคิดบวกครับ เป็นธรรมดาครับที่เราไม่สามารถมีวันดีๆได้ทุกวัน แล้วก็เช่นกันเราก็ไม่ได้มีวันแย่ๆทุกวันเหมือนกัน แต่ถ้าวันไหนรู้สึกแบบนั้น เรามี เจ็ด วิธีในการคิดบวกเพื่อจัดการวันที่แย่ๆครับ วิธีแรกให้เราคิดและจำไว้ว่าเวลาเป็นของขวัญอันล้ำค่า บางวันบางเวลามันดูเหมือนว่าชีวิตมันจะย่ำแย่ซะเหลือเกิน แต่ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันประกอบด้วยช่วงเวลาที่สั้นๆมากมาย แล้วแต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็ให้โอกาสเรามองในมุมดีและมุมร้าย การยึดติดกับความผิดพลาดในอดีตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เปล่าประโยชน์ และความผิดพลาดในวันนี้มันก็ไม่ได้แปลว่าวันข้างหน้าเราจะประสบความสำเร็จไม่ได้นี่ เพราะฉะนั้นเรียนรู้ที่จะข้ามเวลาแห่งความผิดหวังและความทุกข์ใจไปซะนะครับ โอกาสมากมายยังรอเราอยู่ข้างหน้าครับ วิธีที่สองครับ ดึงตัวเองให้หลุดออกจากความทุกข์ในวันที่แย่ๆเนี่ยหากเราอยู่ในบริเวณที่มันเต็มไปด้วยความคิดลบ มันจะทำให้ความคิดของเราหยุดนิ่งและจมดิ่งสู่ทัศนคติลบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วมันก็จะทำให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีก ออกไปเดินเล่นสูดอากาศปลูกต้นไม้สักต้น เราจะได้หลุดออกจากบรรยากาศในแง่ลบ อาจจะพอช่วยให้เรามองเห็นทางออกในการจัดการวันที่แย่ๆของเราก็ได้นะครับ สาม ลองตั้งเป้าหมายในสิ่งที่ทำได้ไม่ยาก เพื่อที่จะหยิบมาทำก่อน อย่างน้อยเนี่ยเราจะได้มีกำลังใจมากขึ้น และมองเห็นความเป็นไปได้ที่จะทำให้เป้าหมายใหญ่ๆประสบความสำเร็จด้วย สี่ ครับ ลองเปลี่ยนมุมมองเป็นแง่บวก มองปัญหาในด้านในมุมของคนอื่น ยิ้มและหัวเราะให้กับเรื่องเครียดๆที่เราเจอ โดยมองว่าชีวิตคือการเรียนรู้ ประสบการณ์คือครูที่สอนให้เราแข็งแกร่งขึ้น ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วมันดีเสมอ ห้า ครับ ขอบคุณสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต ตื่นเช้าเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการคิดถึงสิ่งดีๆอย่างน้อยห้าเรื่อง แล้วก็กล่าวขอบคุณสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ทำเช่นนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะเข้านอน เรื่องพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราทำสำเร็จในแต่ละวันก็ได้ มันจะช่วยให้เรามีกำลังใจมากขึ้น และเปลี่ยนความคิดเชิงลบให้กลายเป็นเชิงบวกได้ด้วย เพราะฉะนั้นแน่นอนวิธีที่หกครับ หยุดคิดในแง่ลบสักที วิธีนี้ดูเหมือนจะพูดง่ายแต่ทำยาก เพราะใจเรามันจะหลุดไปคิดลบตลอดเวลา ถ้าเจอสถานการณ์ปัญหาเข้ามา วิธีหยุดความคิดแง่ลบลองถามตัวเองนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันจะมีความสำคัญกับเราไปตลอดทั้งปีทั้งชาติหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปกังวลหรืออารมณ์เสียไปกับมัน เอาแล้วถ้าคำตอบคือใช่ล่ะ ก็ลองคิดดูนะครับว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้าง ที่ทำได้ในตอนนี้แล้วทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น เจ็ด ลงมือทำตามคำแนะนำของตัวเอง ลองสมมุติว่ามีเพื่อนสนิทมาหาเราแล้วขอคำแนะนำจากเราในเรื่องนั้น แล้วเราจะบอกเพื่อนไปยังไงล่ะครับ ถูกต้องครับ เราก็เอาคำแนะนำที่เราจะให้เพื่อนนั่นแหละ มาลงมือปฏิบัติเอง ซึ่งเราจะต้องเริ่มทำด้วยตัวเราเอง แทนที่เราจะรอบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา ลุยเลยครับ รีบทวงรอยยิ้มและความสุขกลับคืนมาให้ตัวเราด้วย เจ็ด วิธีคิดบวกนี้ แล้วคุณจะพบว่าการคิดบวกมันช่วยให้เราทำอะไรได้ง่ายขึ้นทีเดียว